อีกเรื่องหนึ่งนะครับในช่วงนี้คุณผู้ชมได้เห็นว่าตลาดหุ้นนะครับหลังการเลือกตั้งเป็นต้นมาเนี่ยคือก่อนการเลือกตั้งวันที่ 14 เนี่ยหุ้นเป็นสีเขียว แต่หลังการเลือกตั้งนะครับดูค้าวลางว่าใครจะได้จัดตั้งรัฐบาลเนี่ยหุ้นกระดานหุ้นกลายเป็นพื้นที่สีแดงเลยครับนะไม่ใช่พื้นที่สีส้มนะกลายเป็นพื้นที่สีแดงนะครับด้วยความกังวลใจของนักลงทุน ของความไม่ชัดเจนในการจัดตั้งรัฐบาลหรือแม้กระทั่งท่าทีที่เกี่ยวข้องกับนโยบายที่พรรคเป็นแกนนำก็เลยทำให้เกิดความผันผวนขึ้นในตลาดทุนวันนี้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับได้พูดผ่านรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลนะครับ ก็พูดถึงว่านายกพลเอกประยุทธ์เนี่ยได้รับทราบรายงานเกี่ยวกับสถานการณ์ตลาดเงินตลาดทุนในประเทศไทยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาที่มีความผันผวนจากผลกระทบของภาวะตลาดต่างประเทศประกอบกับในประเทศอยู่ในช่วงการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ โดยพลเอกประยุทธ์มองว่าความผันผวนในตลาดเงินตลาดทุนในระยะนี้จะเป็นภาวะที่เกิดขึ้นเพียงระยะสั้น อยากให้นักลงทุนมองประเทศไทยจากศักยภาพที่แท้จริงซึ่งปัจจุบันพื้นฐานเศรษฐกิจไทยมีความแข็งแกร่ง นะครับมีภูมิประเทศที่เอื้อต่อการลงทุนเพื่อผลิตสินค้าส่งออกไปยังประเทศในอาเซียนและทั่วโลกครับขณะนี้นะครับขณะที่สำนักงาน BOI สำนักงาน EEC ก็มีมาตรการส่งเสริมและดึงดูดการลงทุนที่จูงใจอย่างมาก แม้ระยะสั้นตลาดเงินตลาดทุนจะเกิดความผันผวนบ้างแต่นายกรัฐมนตรียังมั่นใจในพื้นฐานเศรษฐกิจไทยที่แข็งแกร่งขณะที่ภาคเศรษฐกิจนะครับภาคเศรษฐกิจจริงเนี่ยอย่างการท่องเที่ยวตอนนี้ก็ฟื้นตัวดีมากครับนะฮะการลงทุนเอกชนมาตรการส่งเสริมต่างๆทั้ง BOI และ EEC ก็พร้อมครับคุณผู้ชมครับ นี่ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเศรษฐกิจที่เราเริ่มเห็นความผันผวนนายกก็ย้ำว่าเป็นเรื่องระยะสั้น นะครับ